สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผม Devil Gamer นะครับอยู่กับเกม เจ็ด บาทเช่นเคย ตอนนี้นะครับแฟนเพจหลักนะครับมีการประกาศกิจกรรมของแจกเยอะมากนะฮะแล้วก็มีอัปเดตอะไรต่างๆมาพอสมควรนะฟังก์ชันในการช่วยให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้น หลักๆเนี่ยเราอ่านอ่านมานะครับผมจะอ่านสั้นๆแล้วกันนะฮะเอาจับใจความนิดๆหน่อยๆซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญมากครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นเล่นมานานๆแล้วก็ดีใจนะครับอันนี้นะครับเป็นโน้ตนะครับจากทีมงานนะฮะพอดีเขาเพิ่งมาอัปเดตวันนี้นะผมก็ได้เพิ่งอัดคลิปเลยวันนี้พอดีก็เลยจังหวะพอดีเป๊ะๆนะครับได้ทำคลิปนี้ไปในในตัวนะครับแล้วก็เปิดกาชาไปด้วยในตัวนะวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะฮะจะมีกิจกรรมเปิดครบรอบแล้วนะครับเกมนี้หนึ่งร้อยวัน มีการแจกเป็น costume นะครับสีขาวก็คือเซตข้างล่างนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะแจกหมดเลยทั้งกี่ตัววะเนี่ยเจ็ดตัวละครนะครับเป็นเหล่าแบบเจ็ดบาปนะครับยกเว้นเอ็กคานอไม่มีเหมือนเป็นเอ็กคานอไม่ใช่เจ็ดบาปอะเนอะหรืออาจจะมีผมไม่แน่ใจเหมือนกันที่เขาบอกว่าจะแจกเนี่ยผมเดานะที่แจกแน่ๆเลยนะครับชัวร์ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือดัตนะครับถ้าดัตตัวนี้นะผมว่าเป็นดัตตัวที่กากๆนะครับต้องดัตล่างมาถึงจะเก่ง พี วี พี เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับอลิซาเบธหมูเนี่ยน่าแจกได้อยู่แต่ถ้าเป็นในพวกแบบโกเทอร์เมอร์ลินแล้วก็คิงพวกเนี้ยผมว่าอาจจะแจกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าเกมมันแจกเนี่ยก็ถือว่าแบบดีมากนะครับแต่ถ้าเกมมันอาจจะงกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะเป็นตัวละครที่แบบโคตรดีอ่ะเออนะครับสามตัวละครนี้ถ้าแจกก็ดีนะหลักๆเนี่ยเรามาอ่านตรงนี้ครับที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครบรอบหนึ่งร้อยวันครับแล้วก็จะแจกเป็นตัวกาชานะครับหนึ่งร้อยสิบใบโคตรจะเยอะนะครับเยอะจริงๆนะก็จะบอกว่าไงเดี๋ยวก็เท่ากับประมาณว่าเราเปิดประมาณสามร้อยเพชรเลยถ้าผู้เล่นเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับในช่วงนี้เลยนะครับแบบจะได้ตัวแบบทั้งเก่าทั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตู้เป็นยังไงนะต้องไปรอดูกันเออแล้วก็ลืมบอกไปเซตตรงนี้นะเป็นเซตของญี่ปุ่นนะครับที่ครบรอบหนึ่งปีนะแต่นี่เซตเอเชียนะครับเอามาแจกในครบรอบหนึ่งร้อยวันนะน่าจะเป็นเซตเดียวกันกับหนึ่งปีของญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวเราข้ามมากันฟังก์ชันในการอำนวยสะดวกก็จะมีตัวเคลียร์ด่านตัวเคลียร์ด่านนี้หนึ่งวันมันจะแจกประมาณค่อนข้างจะน้อยนะเหมือนจะแบบว่าเอามาใช้งานได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคือแบบมันแจกน้อยนะครับตัวเคลียร์ด่านเนี่ยแล้วก็รู้สึกนะครับในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยตัวเคลียร์ด่านเนี่ยหนึ่งใบนะไม่ใช่ว่าเราสามารถเคลียร์ด่านได้หนึ่งครั้งนะครับบางด่านเนี่ยมันใช้มากกว่าหนึ่งใบไงถือว่าใช้เปลืองอ่ะคือพูดง่ายคือฟังก์ชันตรงนี้นะจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าแบบผู้เล่นที่เติมเงินเยอะๆแบบเติมแบบซื้อพวกตัวเคลียร์ด่านเนี่ยก็อาจจะได้ใช้นะครับแล้วผู้เล่นฟรีๆเนี่ยก็อาจจะได้ใช้น้อยอ่ะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับตัวเคลียร์ด่านเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็คือแบบเราสามารถกดตัวเคลียร์ด่านนี้ไปปุ๊บก็คือข้ามไปเลยเออเคลียร์ด่านไปเลยไม่ต้องไปนั่งดู action มันตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เคลียร์ด่านไปเลยแล้วเราได้ของรางวัลไปเลยเออฟังก์ชันที่เพิ่งมาใหม่ในของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับไอตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้คือแบบเราไปสุ่มอุปกรณ์นะครับแล้วมันก็จะสามารถย่อยของกากๆให้เราได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะเพิ่มคอนเทนต์ใหม่น่าจะเป็น patch ของสัปดาห์หน้านะครับแน่นอนนะสัปดาห์หน้าน่าจะเป็น patch ที่ใหญ่ครับนะฮะอัปเดตนะครับ chapter ที่เก้าโอกาสที่จะเป็นดัตมานฟ้าก็อาจจะเข้ามาได้เหมือนกันนะก็ต้องรอดูต่อไปครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละน่าเป็นดัตมานฟ้าเข้ามาหรือไม่ก็อาจจะเป็นลิเลียฟ้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่า patch ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะแต่ถ้ามันยังยื้อนะก็อาจจะเป็นตัวอื่นเข้ามาก่อนนะครับดัตมานฟ้านะครับแต่เตรียมตัวไว้เลยว่าต้องทำอะไรที่มันเยอะพอสมควรนะทำอัญมณีจะมาแล้วก็ฟาร์มของ ยู อาร์ อีกนะ แล้วก็นี่เป็นบอสกิลใหม่ครับบอสกิลใหม่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยากมากน้อยขนาดไหนนะครับยังไม่ได้ศึกษาเลยนะฮะแต่ดูแล้วน่าจะยากกว่าตัวเก่าหรือว่าไอ้บอสตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นบอสในโหมด Extreme หรือโหมด Hell วะที่มันจะเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งนะเป็นขั้นที่สามของบอสกิลอะแต่ดูทรงแล้วยากครับยากแล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับแล้วก็อันนี้แบบมันจะแจกของในการแบบอัพตัวละครสักตัวหนึ่งสองตัวอะไรประมาณนี้นะเพื่อให้เราแบบเก็บตัวละครได้ง่ายขึ้นนะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆแล้วก็ผู้เล่นเก่าๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะนะแล้วก็จะมีรูเล็ตครับให้หมุนสล็อตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็คือจะแจกของแบบเยอะมากอ่ะเออมันแจกเยอะจริงแล้วสุดท้ายครับสำคัญอยู่เหมือนกันดีต่อใจนะครับสำหรับคนแบบที่แบบเพชรนิดน้อยครับหรือว่าสายฟรีแต่สายเติมเงินก็อยากได้จริงๆนะครับแจกเพชรนะครับสามสิบเม็ดนะหกวันนะนี่แหละครับหมดแล้วคุ้มมากๆจริงๆนะครับเรากลับมาที่เกมกันก่อนแล้วกันนะฮะตู้นี้จะเป็นตู้ลีเลียเขียวนี่นะครับตู้เนี่ย step up ครบสิบ step นะก็จะได้ตัวลีเลียเขียวไปเลยเออตอนแรกอ่ะของคลิปที่ผมเปิดกาชาสลามนะที่ผมทายว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยบอสโกเทอร์แดงนะครับจะเข้าแต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับที่ผมทายอย่างนั้นผมคิดว่านะเซิร์ฟเอเชียเนี่ยมันจะอัปเดต final boss ประมาณหนึ่งเดือนต่อหนึ่งบอสก็คือว่ามันจะเร่งอ่ะอัปเดตให้มันทันเกาหลีหรือว่าทันเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะพอเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะประมาณสองเดือนครับจะมาบอสหนึ่งนะครับในช่วงแรกๆของที่เกมเปิดนะครับสองเดือนจะมาหนึ่งบอสนะครับก็เลยจะทายว่าแบบบอสโกเทอร์แดงครับแต่ตอนนี้มันไม่มีมาว่ามันจะมานะครับเพราะถ้าเป็นบอสคิงเนี่ยบอกมาก่อนล่วงหน้าประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับว่าบอสคิงจะเข้าแต่ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตว่าบอสโกเทอร์แดงจะเข้านะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับลิเลียฟ้านะครับอาจจะยังไม่เข้าในสัปดาห์หน้านะครับอาจจะเป็นดัตมันฟ้าหรือเปล่านี่นะครับอย่างสัปดาห์เนี้ยนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นเป็นตัวแบบละครที่เราไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นช่วงสิ้นเดือนไงเงินเดือนออกอ่ะมันก็เอ้ยเอามาหน่อยสิเงินเนี่ยอยากได้เงินได้เกินนะครับต้องเป็นตัวดีๆนะครับถ้าเป็นตัวแบบไม่ได้อยู่ใน meta เนี่ยคนก็จะไม่ค่อยเปิดกันนะครับก็จะขาดรายได้ไงผมว่าจะต้องเป็นตัวดีๆอ่ะไม่เป็นดัตมันฟ้านะครับก็ต้องเป็นลิเลียฟ้าแน่นอนครับผมว่าประมาณนี้นะคิดว่าน่าจะยังไม่ใช่เป็นของวาเลนตี้มั้งที่เป็นตัวละคร original อีกตัวนึงครับน่าจะยังไม่ใช่นะน่าจะเป็นสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับต้องมานะครับเอาสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันโอเคในตู้นี้นะครับหลายคนนะที่แบบเติมน้อยหรือว่าแบบสายฟรีอะไรเงี้ยถ้าจะเปิดตู้นี้นะผมแนะนำให้ว่าให้เปิดที่ step ที่สองพอนะก็คือแบบเหมือนกับว่าเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนตู้เบ็ดฟ้านะครับที่ผมเปิดไปอ่ะหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะก็คือแบบเป็นตัวที่เราไม่ต้องการหานะครับแต่ตัวเกมแม่งโคตรฉลาดครับเอาตัวลิเลียเขียวมานะครับซึ่งเป็นตัวแจกฟรีของเซิร์ฟญี่ปุ่นเอามาให้เราเปิดแล้วแม่งก็พร้อมกับขายชุดใหม่ครับขายชุดใหม่ในราคาที่ก็ถือว่าถูกนะตามหลักเนี่ยผมว่าชุดหนึ่งอ่ะควรจะราคาประมาณแค่นี้พอนะเพื่อให้แบบคนไทยแบบเอื้อมถึงได้หน่อยนึงนะถ้ามาสองร้อยบาทเนี่ยถือว่าโคตรแพงนะผมว่ามันแพงเกินความจำเป็นไปอ่ะนะครับถ้าผมเปิดได้ลิเลียเขียวนะครับในช่วงสอง step นะผมก็จะซื้อทันทีกับชุดนี้นะแล้วก็สำหรับใครที่พลาดแบบไปชุดเก่าๆอะไรเงี้ยก็สามารถมามาย้อนซื้อได้นะครับแต่ผมยังไม่ค่อยซื้อหรอกผมเก็บไว้ก่อนดีกว่ายังไม่ยังไม่อยากซื้อนะครับเออมันย้อนซื้อพวกนี้ได้ครับชุดก็เท่ดีอ่ะสวยดีนะครับชุดเมอร์ลินอะไรเงี้ยก็สวยสวยโคตร ไม่มีอะไรต้องพูดเพิ่มเลยนะ ตู้ครับ อ่านชื่อแล้วก็โคตรจะน่าเปิดเลยครับ อันเชิญหายนะ เออ แล้วก็เพื่อให้เป็นคอนเทนต์นะครับ คือถ้านะครับผมเปิดในสอง step นะ ถ้าผมได้ เอส อาร์ นะครับ ถ้าผมได้สามตัวละครขึ้นไปนะครับ ผมจะเปิดถึง step ที่เจ็ดเลยนะครับ แต่ถ้าผมได้ลีเลียเขียวนะ ผมก็จะซื้อชุดให้เธอเลยนะครับ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ในตู้นี้นะครับ มีป่าเขียวแจกด้วยนะครับ ไม่ได้แจกหรอก มันก็อยู่ในตู้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ป่าเขียวเนี่ยจะโผล่มาตลอด เกือบตลอดอะเออ เกือบทุกตู้นะครับที่ผมสังเกตมานะ จะแบบเป็นมาสคอตเหมือนคล้ายเออเฮลบอมแดงอ่ะ เออ เป็นมาสคอตของตู้อ่ะ ตู้ใหม่ๆ แล้วคนที่แบบหาไม่ได้นะ ป่าเขียวก็อย่าเพิ่งแบบน้อยใจไปนะครับในการเปิดแบบตู้ป่าเขียวไปครั้งที่แล้วเนี่ย ไม่ได้ ก็มาเปิดตู้พวกนี้ได้นะ ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าจะออกยากพอสมควรนะ แล้วก็เปิดครบห้าครั้งก็จะก็จะได้ไอ้ไอ้นี่ไปนะครับ เออ ไอ้สร้อยนี่ไปนะ ผมลืมบอกนะว่าช่วง patch สลามเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย มันแจกโคตรจะเยอะนะครับ ซึ่งนั่นเป็นหมายความว่านะครับ บอกให้รู้ไว้ว่าต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะ เลเวลตัวละคร แปดสิบ นะครับกำลังจะมานะครับ ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันแจกเยอะมากครับแน่นอนแหละ สาเหตุที่ผมมีเยอะเนี่ยก็นั่นแหละ แม่งเกมมันแจกเยอะโคตรๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเล่นเกมพวกนี้ผมว่างกอะงกไม่ค่อยอัพตัวละครนะครับ จะเก็บไว้นะดองๆไว้เยอะนะครับ ไม่ต้องพูดมากคำเพลงนะมาเปิดกันเลยกันนะเสียเวลานะมามาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวสู้ก่อนเรากดเอ้ยเราจะกดไปไม่กดหยอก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 กดอีกทีไม่กดเอ้ยหยอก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 เอากดกดแล้วกันนะฮะหยอกหยอกนะให้มันแบบไขว้เขวนะครับว่าเฮ้ยตอนแรกว่าจะลุงจะมานะครับลุงจะมาเอ้ามาไหมเนี่ยโอ้โห หยอกเกินหยอกมากเกินนะหยอกเกินจนแม่งหายไปเลย โอเคยังได้ลุ้นอยู่นะจะแบบไขว้หลอกให้มันแบบงงๆไงให้เกมมันงงๆนะว่าจะเปิดดีไม่เปิดดีเป็นเรียบร้อยเลยฮะ น่าจะเกลือเนี่ยดูดูทรงละ นี่ไงหยอกมากเกินนะครับ โอ้โหสีทองก็จะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อันนี้ผมถือว่าเป็นเป็นตู้แลกขวด Energy นะครับ เพราะถ้าเราได้พวกตัวละคร เอส อาร์ มานี่ถือว่าเป็นตัวละครที่กำไรแล้วนะครับนะคือแบบ เอส อาร์ มา ยี่สิบ ตัวเนี่ยก็จะได้แล้วนะหนึ่งลุงอะไรประมาณนี้นะครับถ้าได้เนี่ยเหรียญเงินเอ่อตัวละครที่เป็นแรง R เนี่ยก็จะเอาไปแลกขวดโอ้อันนี้ก็ดีนะครับจะได้เอาไปเอาอันติได้ครับ ดูทรงกันนะฮะถ้าทางจะสามตัวจะออกยากกันนะคือถ้าสามตัวจะมาได้เนี่ยแพ็คต่อไปเนี่ย เอ เอส อาร์ นะต้องมาสามตัวนะผมถึงจะเปิดถึง step ที่เจ็ดซึ่งผมว่าโอกาสที่แบบมันจะได้จริงๆนะโคตรจะยาก นะครับแต่ถ้ามาเนี่ยถ้าเน็ตมาเบอร์นะครับอยากให้ผมเปิดถึง step ที่เจ็ดเนี่ยก็ออกมาเลยนะครับสามตัวละครนะครับ เอ เอส อาร์ นะไม่ต้องพูดเยอะนะครับแค่นี้แหละปะ หนึ่งเพชรเนี่ยโอ้โหมันจะมาไหมเนี่ย มันเงียบกริบเลยว่ะ น่าจะเกลือนะหนึ่งเพชรครั้งนี้นะครับ โอ้ยังได้ลุ้นนะครับยังได้ลุ้นนะครับยังไม่หมดใจสักทีเดียวนะครับ โอ้โห เกลือครับเกลือ ลุ้นกันดีกว่าว่ากี่ทองดีกว่า แค่นี้ดีกว่า อันนี้คือแตกครับ ป่าไม่น่ามา เงียบกริบนะครับ โอเค โอ้โห ระเบิดตุ้มไป โอ้โห คุ้มครับ คุ้ม หกทองครับ หกทอง แต่ไม่น่าจะแตกนะ ไม่น่าจะจะแตกลุง ฮาวเซอร์นะฮะ คือมันโอกาสยากมากอะ พอเมื่อกี้รู้สึกว่าเราแพ้บอสไปนะ คือถ้าเราแพ้บอสไปเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกเป็นลุงได้เนี่ย ผมว่าน้อยมากนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยช็อตที่มันสู้กันครั้งสุดท้ายนะครับ มันจะต้องเสมอนะครับ ถึงจะมีโอกาสที่จะแตกลุงได้อยู่ แต่นี่คงยากแหละ แต่แพ็คนี่ถือว่าคุ้มนะ เพราะถือว่าเป็นแพ็คหนึ่งเพชรนะครับ ที่ได้ทองถึงหกทองนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ถึงจะไม่ได้ลุงเลยนะครับ ในการเปิดครั้งนี้นะ สองครั้งเนี้ย เออ นะครับ แต่ได้ทองเนี่ยถึงหกทองนี่ถือว่าคุ้มโคตรๆนะ เอ เอส อาร์ นะครับเงียบกริบนะ โอเค เราเก็บไว้ไปเปิดตู้หน้าดีกว่านะครับ ถ้าตู้หน้าเนี่ยเป็นลิเลียฟ้าหรือว่าดัตมันฟ้าเนี่ย ผมจะต้องยังไงก็ต้องหามาได้เป็นครอบครองอยู่แล้วอ่ะ เพราะยังไงก็ต้องมีอ่ะสองตัวละครนั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวละครลิเลียฟ้านะ ผมว่าตัวเกมอ่ะมันอาจจะต้องมาใน step up เหมือนเดิมนะ ซึ่งระบบ step up เนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรจะดีนะ จริงนะครับ ถ้าเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้เนี่ย ทุกตัวละครนะผมว่าน่าจะให้มี step up หมดนะ ก็คือแบบว่าเราเปิดไปถึงสิบแพ็คอะไรเงี้ย เราจะได้ตัวละครตัวที่อยู่ในหน้าตู้เนี่ยมาเลยสำหรับแบบผู้เล่นที่แบบเป็นสายเติมหรือว่าแบบเติมน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้แบบจะทำให้แบบไม่หมดกำลังใจในการเล่นต่ออะไรเงี้ยนะครับ เหมือนคล้ายว่าเราเปิดสิบตัวแล้วเราการันตีเลยอ่ะ ดีกว่าบางคนที่แบบเปิดไปหมดไปห้าร้อยเพชรพันเพชรสองพันเพชร และบางทีว่ายังไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้แบบหมดกำลังใจในการเล่นไปนะครับทำให้แบบผู้เล่นทั้งใหม่แล้วก็เก่าหายไปพอสมควรนะครับ อืมแต่ถ้ามีระบบเนี้ยอยู่เกือบทุกตู้เนี่ยผมว่าจะดีนะ คือถ้าแบบจะไม่มีระบบนี้ต่อเมื่อก็ต้องเป็นตัวละครที่แบบโหดโคตรๆอ่ะ โอ พี โคตรๆอ่ะอย่างเช่นแบบดัตร้อยเวนอะไรเงี้ยนะครับ ที่เป็นแบบตัวละครเซิร์ฟญี่ปุ่นที่แบบโคตร โอ พี นะครับ หรือว่าเป็นพวกแบบเดลิเอดิแดงครับอะไรประมาณนี้นะครับ ที่แบบตัวละครที่แบบโหดๆอ่ะในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ตัวพวกนั้นน่ะสมควรที่จะแบบไม่ต้องมือ step up ก็ได้อะไรประมาณนี้นะ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ แต่ถ้าตามหลักนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะลิเลียฟ้านะครับจะอยู่เป็น step up เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะการันตีที่สิบ step เหมือนกันนะครับ ก็คือสิบ step ปุ๊บก็จะได้ลิเลียฟ้ามาครอบครองนะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยไม่ได้ลิเลียฟ้านะใน step ที่สิบเนี่ยก็อาจจะมีดราม่าแน่นอน แต่ผมว่าตัวเกมมันคงน่าจะต้องได้แหละนะครับ เปิดสิบ step เนี่ยคงน่าจะได้ลิเลียฟ้านะ ก็คือแบบว่าอาจจะหาไม่ยากครับ สองร้อยสี่สิบสอง เพชรก็ได้แล้วนะลิเลียฟ้าอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ก่อน เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แพทหน้าก็อย่างก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะเป็นดัตมันฟ้าหรือไม่ก็เป็นลิเลียฟ้าก็ไม่แน่นะครับ ดูออกไปว่าบอสเกาเทอร์แดงจะเข้าหรือเปล่า ถ้าบอสเกาเทอร์แดงเข้าเนี่ยแน่นอนครับลิเลียฟ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในวันที่ประมาณ ยี่สิบหก หรือหรือ ยี่สิบเจ็ดนี่แหละนะครับที่มาอัปเดตแหละเออนะฮะเดี๋ยวจะมาเปิดใหม่เลยนะครับ แล้วคิดว่าจะอัพคลิปให้เร็วนะครับ อัพคลิปให้ทันต่อเวลาเลยอ่ะเออวันนั้นเลย ไปแล้วนะบ๊ายบาย แล้วก็ตอนนี้นะผมหาเพื่อนตีบอสนะครับ ใครอยากให้ผมแบกบอสนะ ผมสามารถแบกได้ทุกบอสในระดับ Extreme นะอย่างบอสแดงนี่สบายเลยฮะส่วนบอสเทานี่ผมว่าสบายนะสำหรับผมนะถ้าเพื่อนๆมีโกเทอร์แดงครับใช้โกเทอร์แดงนะครับแล้วก็อัพขั้นนะครับรอที่สองดาวนะแล้วผมจะใช้หนึ่งดาวตามอะไรเงี้ยหรือว่าผมได้สองดาวมาผมก็ให้เพื่อนใช้หนึ่งดาวต่อนะมันจะได้เป็นสามดาวทุกใบไงแป๊บเดียวก็ตายแล้วบอสเทานะครับไม่จำเป็นที่ต้องมีคิงเขียวนะเพราะ buff ของเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ ulti เนี่ยสองตัวนี้ไปบอสแม่งก็เลือดจะหายนะ phase สองอ่ะเออนั่นแหละฮะ พาแบกได้ครับสบายๆนะครับบอสเทา อี เอ็กซ์ ส่วนบอสกระต่ายนะครับบอสกระต่ายผมก็แบกได้สบายอยู่นะแต่คนที่จะมาตีกับผมเนี่ยก็ต้องมีโกเทอร์แดงแน่นอนครับเพื่อที่จะใช้สูตรเหมือนเดิมครับคือรอใช้ที่สองดาวก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยหนึ่งดาวแล้วก็ต้องมีตัว support ครับอย่างเช่นแบบว่าไม่เป็นอลิสเขียวก็เป็นเมอร์ลินเขียวครับคอยกางโล่ให้หรือว่าคอยฮิวให้อะไรแบบประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัว damage สักหนึ่งตัวนะครับเช่นแบบเป็นว่าเป็นอะไรก็ได้นะที่มัน damage แรงๆสักหน่อยเช่นบันกระบองแรงก็ได้ครับหรือว่าเป็นอลิสหมูแดงก็ได้ก็ผ่านได้เหมือนกันนะเพราะก็ไม่ก็ไม่ยากมากนะครับถ้า ถ้าใช้การเลื่อนขั้นที่สองดาวนะครับก็ไม่ยากแล้วก็ easy แล้วนะครับ buff อาร์เธอร์ไปนะแป๊บเดียวก็เรียบร้อยนะได้หมดแต่ทีมก็ต้องระดับที่ผมว่าน่าต้องประมาณที่แสนสองนะสำหรับคนที่มาร่วม เอ็กซ์ ตีนะครับ ก็คือพาแบกได้ทุกบอสแหละนะครับอ่าเซิร์ฟก็เซิร์ฟเอเชียนะครับโค้ดก็โค้ดตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะครับเผื่อแบบไม่อยากพิมพ์อะไรอย่างงี้นะก็ก๊อปไปวางได้หรือไม่ก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ไปไปค้นหาแล้วก็ add ไปได้นะครับ แล้วก็ add มานะครับก็คือชวนบอสให้ผมพอสมควรนะครับถ้าไม่ค่อยได้ชวนบอสนะครับก็อาจจะมีลบเพื่อนนะประมาณนี้อาจจะแบบให้คนอื่นที่อยากจะมาตีบอสกับผมนะครับแบบหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย